สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ที่ติดตาม ในช่องของผมนะครับ และผู้ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับมา ทำวิดีโอเรื่องการนะครับ ตั้งบ่อบาดาลนะครับ แล้วก็มาดูกันว่า สาเหตุของมันเนี่ย ที่ว่ามันไม่ออกเนี่ย มันเป็นเพราะอะไรนะครับ เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่า บ่อที่มันเคยออก แต่ว่าพอกลับมาตั้งอีกทีมันไม่ออกเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะครับ อาจจะมีเสียงดังนิดหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เสียงเครื่องกำลังติดอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแบบ หลักๆง่ายๆนะครับ ไงก็ ช่วยกดไลค์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ในการตั้งบ่อเนี่ย เราก็ต้องมีหัวโยกใช่ไหมครับ หัวโยก นะครับ มีสายมีปั๊ม นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องวัดนะครับ บ่อเนี้ยมันลึกอยู่16ประมาณ8 วากว่านะครับ8 วาก็ประมาณ16 เมตรนะครับ คราวนี้ เราจะรู้ได้ไงว่าน้ำจะขึ้นไม่ขึ้นนะครับ เราเอาตลับเทปนะครับ วัดลงไปนะครับ วัดลงไป วัดลงไปนะครับ แล้วก็ หย่อนเอา อะไรหนักๆนะครับ หย่อนลงไปหย่อนลงไปกับสายเทปก็วัดดูนะครับ ถ้ามันได้อยู่ประมาณ3 เมตรถึง4 เมตรเนี่ย ปั๊มเนี่ยมันยังพอตั้งบนได้นะครับ ปั๊มยังพอตั้งบนปั๊มตั้งข้างบนได้นะครับ พอคราวนี้เรารู้แล้วว่าน้ำเราเนี่ยอยู่ประมาณ3 เมตรเนี่ย เราดูได้ละ เราก็มาต่อหัวโยกนะครับ ต่อหัวโยก ใส่สายฟ้าตัวนี้นะครับ ใส่สายไอเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ไม่แน่ใจ นะครับ แล้วก็มีปั๊ม นะครับ ปั๊ม ก็เดี๋ยวจะมาบอกอีกวิธีเดี๋ยวจะมาบอกอีกครับว่าปั๊มเนี่ยมันควรเป็นปั๊มแบบไหนนะครับ ก็มาดูกันนะครับ คือหนึ่งเลยนะครับบ่อบาดาลเนี่ย เราเนี่ย ไม่ควรให้มันรั่วสักจุดเลยนะครับ ตรง รอยต่อเนี่ยข้อต่อเนี่ยมันคือสิ่งสำคัญมากนะครับ คือไม่ว่าจะเป็นด้านล่างนะครับ ด้านเกลียวด้านล่างตรงนี้นะครับ หรือว่าด้านตรงนี้ หรือว่าบริเวณนี้ หรือว่าบริเวณนี้นะครับ หรือว่าคอตัวนี้นะครับ ก็มีส่วน ที่ทำให้น้ำเนี่ยไม่ขึ้นนะครับ พอเราโยกโยกไม่ขึ้น แล้วก็ทำอย่างนี้ ติดตั้งหัวโยกเสร็จปั๊บแล้วก็เช็คดูว่า ลิ้นเนี่ย ลิ้นมันดีไหมนะครับ มันจะมีลิ้นตัวนี้จะดีหรือเปล่านะครับ เมื่อเรา ทำอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วไม่มีรอยรั่วแล้วนะครับเราก็มาเช็คดูว่าแล้วก็ดูอุปกรณ์ของเราว่ามันดีไหม นะครับ ดูลิ้นดอกสูบนะครับ ดอกสูบก็ควรเป็นดอกสูบ ที่ดีๆนะครับ เป็นดอกสูบกำมะหยี่เป็นหนังนะครับ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ นะครับ พอเราทำอย่างนี้เรียบร้อยแล้ว เรามาใส่ปั๊มตัวนี้นะครับ หลักการของปั๊มนี่ง่าย ๆนะครับ ปั๊มตัวเนี้ย ปั๊มแบบเนี้ยนะครับ มันเป็นปั๊มดึงน้ำนะครับ ปั๊มพวกปั๊มดึงน้ำเนี่ย มันจะมีอยู่8ใบพัดนะครับ8ใบดึงนะครับ6ใบดัน เรามองเข้าไปในช่องด้านบริเวณนี้นะครับ มองลอดเข้าไปนะครับ8ใบดึง6ใบดันนะครับ ใบดันนี่คืออะไรไอ้6ใบของมัน6เกลียวมันเนี่ย6ซี่มันเนี่ย มันจะเป็นปั๊มดันปั๊มแรงดันนะครับพวกปั๊มแรงดันเนี่ยมันจะใช้กับ เราดันระยะไกลๆเป็นกิโลนะครับ พวกนี้จะไม่ค่อยกินน้ำ นะครับ ปั๊มแรงดันจะไม่ค่อยกินน้ำมันจะไม่ค่อยเหมาะกับ การสูบ น้ำแบบปล่อยปาก หรือเราต้องการปริมาณน้ำมากๆนะครับ มันจะไม่ค่อยเหมาะ มันจะเหมาะกับพวกเป็นน้ำหยด หรือว่า ดันขึ้นไปแท้งอะไรประมาณนี้นะครับ อย่างพวกปั๊มพวกนี้มันเป็น8ใบ ปั๊มตัวเนี้ย มันจะเหมาะกับสูบน้ำคลองน้ำบาดาลมันดึงได้แล้วก็มันจะดึงได้ลึกนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันดึงได้ลึกกี่เมตรนะครับ แต่ที่ผมเคยติดตั้งเนี่ยปั๊มแบบเนี้ยถ้าเกิดมัน4เมตรกว่าเนี่ยหรือ4เมตรเนี่ยมันจะเริ่มดึงไม่ขึ้นละ อันนี้ก็ไปว่ากันอีกทีนึง ในปัญหานึงนะครับ พอเราตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ย เอ๊ะทำไมน้ำไม่ขึ้นนะ สันนิษฐานได้เลยครับ มีรอยรั่ว ถ้าบ่อมันเคยขึ้นนะครับ บ่อมันเคยออกนะครับ แล้วเราวัดเนี่ยอยู่ประมาณ3เมตร4เมตรเนี่ยมันต้องมีรอยรั่วแน่นอนนะครับหนึ่งคือรอยรั่วบริเวณข้อต่อนะครับ เนี่ยบริเวณข้อต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ดอกสูบลิ้นสูบนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ นะครับ อ่ะ แล้วเสร็จปุ๊บเราพอเรา ติดตั้งไปแล้วเนี่ย เอ๊ะ เราก็โยกขึ้นดีนะโยกน้ำก็มาอะไรมาน้ำมาเต็มปั๊มแล้ว เต็มปั๊มอะไรเรียบร้อยแล้วแต่ ทำไมมันดึงไม่ขึ้นล่ะมันดังโวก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  นี่คือส่วนสำคัญนะครับ จุดสำคัญของมันเลย ปั๊มนะครับ เมื่อตรงข้อต่อเนี่ยดีหมดละ มาดูตรงปั๊ม สำคัญคือซีลตัวนี้นะครับถ้าอันนี้เป็นซีลเหล็กนะครับที่เขาเรียกกันเป็นซีลเหล็ก ซีลเนี่ย ถ้าซีลรั่วนะครับ คุณ พอเราคุณตั้งปั๊มไปแล้วเนี่ยคุณติดไว้ประมาณ10 นาทีเท่านั้นแหละ พออาจจะระบีอะไรเรียบร้อยนะครับ10 นาทีปุ๊บ มันน้ำมันจะลงของมันเองนะครับ แล้วก็เอ๊ะทำไมว่ารอยต่อตัวนี้เราก็ต่อดีแล้วอะไรดีแล้ว ตัวนี้เลยครับซีลตัวนี้สำคัญที่สุดเลยครับ ซีลตัวนี้แหละที่ จะทำให้น้ำลง นะครับเมื่อติดอยู่สมมติติดไว้วันนึงสมมติกลางคืนลง สันนิษฐานได้เลยมีรอยรั่วนะครับ มีรอยรั่วแน่นอนนะครับ เปรียบเทียบง่ายๆนะครับไอ้บ่อบาดาลเนี่ยก็จะเป็นหลักการง่ายๆนะครับเหมือนเราอ่ะ มีเราใส่น้ำเข้าไปใส่น้ำแข็งใส่น้ำเข้าไปนะครับเราเอาหลอดเข้าไปนะครับแล้วเราก็ดูดนะครับเหมือนเราดูดน้ำธรรมดาแหละครับ ถ้าเกิดว่าหลอดเราเนี่ยแตกบริเวณตรงกลางมั่งหลอดเราแตกตรงบริเวณปลายมั่ง มันก็จะทำให้เราดูดไม่ขึ้นนะครับ พอดูดไม่ขึ้นเนี่ยมันก็คือสันนิษฐานง่ายๆคือมันมีรอยรั่ว นะครับ ก็ติดตั้งไม่ยากนะครับปั๊มเนี่ยวิเคราะห์กันไม่ยากนะครับ แต่ผมบอกเลยส่วนหลักๆสำคัญของมันเลยนะครับ ซีลตัวนี้กับรอยรั่วเท่านั้นเองครับสองส่วนหลักๆสำคัญ อ่ะ ขอแถมอีกหน่อยนึงครับ เมื่อเวลา เนี่ย น้ำเนี่ยมันอยู่ในระดับคือตอนนี้มันแรงนะครับน้ำมันจะลงในระดับ4เมตรเนี่ย4เมตร4เมตรกว่าๆเนี่ย4เมตรกว่าๆวัดจากนี่วัดจาก ปลายวัดแตะน้ำแล้วก็วัดถึงปากขอบแป๊บนะครับ4เมตรกว่าๆเนี่ย ทำไมมันดึงไม่ขึ้นเพราะหนึ่งเลยความเร็วรอบของมันนะครับความเร็วรอบ ของมันเนี่ยอย่างสมมติเราใช้วินเนี่ยนะสมมติเครื่องเรา8แรงนะผมใช้วิน4ครึ่ง ตัวนี้มันไม่แน่ใจมัน2นิ้วหรือ3นิ้วนะครับประมาณนี้นะครับ ความเร็วรอบของมันเนี่ย มันทำให้ฉุดน้ำขึ้นไม่ได้ คือถ้าเป็นน้ำลึกเนี่ยก็แนะนำให้เป็นปั๊มเพลาลอย ปั๊มเพลาลอยที่เป็นปั๊ม ที่ราคาถูกๆอ่ะปั๊มเบาๆอ่ะปั๊มสีขาวอ่ะสีบรอนๆนะครับ นั่นแหละครับ ไอ้ตัวนั้นอ่ะมันจะทดวิน8หน้า นะครับแล้วตัวมันจะอยู่3นิ้วหรือ2นิ้วครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ทำไมมันถึงดูดขึ้นได้เพราะว่าหนึ่งเลยความเร็วรอบของมันนะครับความเร็วรอบของมันเนี่ย มันดูดแรงความเร็วรอบของมันเนี่ยมันปั่นเร็วขึ้นมันก็ทำให้ น้ำเนี่ยออกได้นะครับลึกเท่าไหร่มันก็ออกได้นะครับในถ้าจำไม่ผิด ในแผ่นเพจของเขาเนี่ยไอตัวปั๊มอลอยมันดูดได้8เมตรแต่ผมไม่แน่ใจอีกทีนะครับเดี๋ยว ถ้าผมเจอบ่อที่ว่ามันลึกประมาณวัดน้ำมันประมาณ4เมตร6เมตรอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเทสให้ดูนะครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า นะครับ สำคัญเลยคือ นี่ครับ วินรอบถ้าเราผมเคยใส่วิน8หน้านะครับคือเครื่องมันไม่ไหว นะครับด้วยภาระทุกอย่างนะครับเพราะว่ามันเป็นเหล็กนะมันหนัก นะครับมันก็เลยต้องใช้ถ้าเป็นเครื่องกำลังสูงๆเนี่ยโอเคใช้ได้ ผมว่ามั่นใจมันดูดได้ลึก4เมตรมันก็ดูดได้แน่นอน นะครับ ก็ คงไม่มีอะไรมากมายนะครับกับการตั้งบ่อบาดาลนะครับ บางคนอาจสงสัยว่าทำไมมันไม่ขึ้นนะ มันเป็นเพราะอะไรนะบ่อก็ออกดีๆแต่ว่ามันไม่ขึ้น นะครับบ่อมันเคยออกแต่มันไม่ออก เนี่ยนะครับ จุดเป็นจุดตายมันอยู่ตรง 2-3 ส่วนแค่นี้เองครับ ก็ คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มี อะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ มีแค่นี้แหละครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้ที่ รับชมมาจนถึง ท้ายคลิปนะครับ แล้วขอขอบคุณผู้ที่ติดตามและผู้ที่ กดไลค์ กดเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ถ้ามีอะไรมีข้อแนะนำข้อเสนออะไรก็ช่วยคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ยินดีรับฟังนะครับ มาช่วยกัน มีความคิดดีๆ นะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ